มึงมันกินเดือตั้งแต่ ไล่กับดัก <laughs> กับว่าดีดพี่น้องมึงห้อยหาง สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันเหมือนเดิมคือเก่า คลิปหางหนู หน้าเจ้าของครับเหมือนเฝ้าได้อยู่ดีล่ะ บ่ายสี่โมงแรงแดดคือห่อนแต่น้องพี่น้อง เจ้าของ เจ้าของควยนี่แหละเรียบร้อยแล้วครับผม ตีลังกาชวนเลย ตีลังกาไว้ ใส่ไปอีกครับ ดีดยางไว้ที่หลัง กับดีดไว้เหรออันตรายครับ ดีดคู่หลังพี่น้อง ดาวนี่ซองสีฟ้า วันนี้ถือแต่หนูซิ่ง ห้อยกินเข่าบักย่างครับ ทางนี้ก็ถือหนูซิ่งครับหนูซิ่งเข่า หนูใหญ่ก็ไม่กินเข่าต่ออีก หลังจากที่หนูซิ่งเข่าแล้ว หนูซิ่งเข่าก้อนเป็นเสือกบเกลื่อนมือเจ้าของ มึงพี่น้อง มึงห้อยหนูเก็ดเข่าผม มึงครับ คนน่ะเข้าไปในหู หนูซิงเขาก่อน นี่ หนูซิงมันจะกระโหลก หมดกินอยู่นี่ หนูใหญ่ หนูใหญ่เขามากินเข่า หลังจากที่หนูซิงเขาแล้ว กลับดีดไปแล้ว สร้างแทะ แบบนี้ กลับมันลั่นเร็วโหด หนูน้อยเข่ากระลั่น ทะลุหนูใหญ่ครับหลังนี่ หรือเสา ไปหาใส่กันพี่น้อง ซี่หลังดอกน้าเจ้าของ แล้วก็ไปไม้นั่น กำลังถีดีด ไม้บักยางงาม มึงมันกินเดือตั้งแต่ ไล่กับดัก <laughs> กับว่าดีดพี่น้องมึงห้อยหาง หลักฐานถิ่มไว้ โอ้ยกินข้าวเฮาสบายใจเสย พูดน่ะขวยเต็มอยู่พี่น้อง แม่นเบิด บ่ยางก็ไปใส่ดอกใส่อ้อมๆไว้จังซี่ล่ะ นี่ เดี๋ยวสิเฮ็ดใหม่หลังนี้ ห้อยคักห้อยแหน่พี่น้อง หนูมีหลายตัวเลยพี่น้องครับ มึงจากขนาดของ ขี่มันแล้ว ไปประมาณสามสี่ตัว บริเวณนี้ เป็นแต่ถือกบ่ถือกครับผม เดี๋ยวจะรุ่นมือเศร้ามึง เดี๋ยวก็บ่รอดดอกมันมีทางรอดดอก ไม้นี่ มือที่สอง ติดตามกันเมืองครับผมไม้งามครับ หกหลังอยู่ดิอยู่หน้าเจ้าของสี่หลัง กลางป่าเลยครับนี่ ของใส่มีแต่ป่าอ้อมเลย แล้วพอจะเปิดผ้าม่านกัง แจ้งสว่างสิค่ำคำ พอบักหำสูบพันลำเมียกินต้ม อยู่หน้าห้านเมียกินต้มอยู่หน้าห้าน <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เจอกันตอนเช้าๆครับผม ยามหนูคือเก่าแล้วพี่น้องซื่อๆอยู่ หนูบอกเข่ามือที่สองครับ ว่านี่เขามากินอยู่เลย ไอ้ยะบอกเข่าเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ห้อยเขากินย่างคักไหม มาลุ้นมึง ไม่บอกเข่าเลยพี่น้อง มันหูจิฮะ เห็นไหม หนูหู เออ ฉลาดแท้บอกเข่าเลยครับมื้อนี้ โดนครับผมโดน บอกแล้วยังไงก็ต้องโดน หมายนี้ เป็นไหนครับผม เป็นไหนบักใหญ่ ว่าเหรอตัว มากินข้าวฟรีอยู่หมู่บ้านเนี่ย หันนันเด้อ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 บักใหญ่ครับผม เมืองที่ไรพี่น้อง บักเพียงครับ เฮ้ย มันต้องเจอกับผู้ชายคนนี้ เดี๋ยวใช่อีก มาแล้วตัวหวานเขามากินข้าวฟรีป่ะ โดน ผมนุ่มสลวยสวยเก๋ อย่างกับเธอใช้ซันซิลแล้วก็ครีมนวดโดบ สวยครับผมพี่น้อง ฮะ หนึ่งแต้มเจ็บไป ไปหน้าเจ้าของบาทนี่ หวานได้บักยักไปอยู่หน้าเจ้าของ มาครับผมหน้าเจ้าของซี่หลังครับอยู่นี่ ลุ้นกันต่อ หวานได้บักใหญ่อยู่นี่ครับ อู้ยกลับขึ้นมายุงสิครับพี่น้อง เมือง หลุดครับผม เมืองขน นี่ครับขนน่ะ อู้ยคือหลุดได้ครับ หลังเก่าเลยครับผม พี่น้อง นี่ครับขนหนูไม่ใหญ่หรอกนี่ หนูเท่า นี่หลักฐานครับเต็มกลับเลยพี่น้อง โอ้มาสวนเถอะนอบาทนี่ เออ หลุดได้เสย นี่บ่คักบ่คือจังไดครับ จะได้ จื้อจื้อได้บาทให้หนูอ่ะ โอ้บ่เข่าเลยพี่น้อง ห้อยมากินเข่าอยู่ กับบ่ดีด โอ้เสียดายแท้หลุด เดี๋ยวมาใส่ไว้อีกครับ แรงใส่เสียไปทิ่มไว้นี่ละ มีคนว่าดอกน่าจะของ หมายหันหน้าผู้อื่นอยู่ในโคก เหม็นหยัง หนูตายบ่หนูหลุดมา เมื่อวานมันดีดหลายหลังเลยพี่น้อง ดีดคู่หลัง โอ้ มันบ่ดีด โอ้ยหนูใหญ่ หนูใหญ่เขากินพี่น้อง กับบ่ดีด เอา ตัวเดียวก็พอแล้วล่ะ กินก็ยังหนูตาย มันดีดหมู่บ้านนี่บ่ ดีดเราไปตายอื่นนี่ กินกินเหม็นอย่างคักเลยพี่น้อง ย่านตายในภูมินี่อยู่ หาบ่เห็น ถือกแล้วเอาบ่ได้ ถือกแล้วบ่มันมันบ่อยู่มันแล่นไป ว่ากลับดีดคู่หลังได้ไหม กินยางแห้งเลยกินหนูตายแล้วครับ ตายอยู่ใส่บูครับนี่ ตายอยู่ในนี่แหละในภูมินี่ แล่นไปตาย ว่าหลุดครับ หลุดหลังหนึ่งเสียดายแท้ นี่จะขนครับผม มันบืนออกมาได้เฉย นี่ละสิไปตายอยู่อื่น นี่ไม่เอา หลังนี้ถือบักใหญ่เลยครับหมู่บ้าน ขนเต็มกับอยู่นี่ หนูเท้าแล้วนี่ครับขนบ่ยาวปานไหน เป็นหนูเท้าๆครับ เอา เดี๋ยวมาใส่ไม้หาไม้ใส่เพิ่มน้ำเหมือนแรง สรุปผลงานเขาก็ได้แต้มเดียวเนี่ยแหละพี่น้องครับ แต่ก็โตงามอยู่ ถือว่า สวยเลยล่ะ เป็นเพียงแล้วนะพี่น้องครับ เขาไม่กินเข่าบอกย่างคักไหม ที่รอดไปได้ยังไง ที่รอดจากเงื้อมือดำคุลูคิรีคนนี้ไปได้ยังไงครับ ปีนี้นะเจ้าของไม่ค่อยมีหนูเลยพี่น้องตะเกานี่พูนยาวไปจะหอดพุ่นมีแต่หนูหมดเลย ปีนี้หัวตะมีครับเดี๋ยวมาใส่นี่ กับอัน หนูขาต่ำ ใส่อยู่หันตะโดนล่ะอยู่ไห้นี่ แล้วก็พึ่งมันพึ่งง่ายเข้ามาครับ มันมีสั่งหนึ่งอยู่หัน เขามาอยู่ป่าเพกนี่ คิดว่าหนูยังมีอีกหลายตัวอยู่เดี๋ยวใส่ไปเรื่อยๆนะครับผม แรงเอากลับ เอาเหยื่อมาใส่แล้วก็สิไปหาไม้ไม้ใส่น้ำ เอา ผลงานเท่ากะสวยอยู่ครับผมขอบคุณหลายๆครับฝากกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจด้วยพี่น้องเด้อ เอามือละโตพอ แต่ว่าใส่นี่มันก็คุ้มเลยพี่น้อง คุ้มค่าครับผม หากินจ่อๆดักหนูน่าจะของ มือที่สองครับ แจ๋ว